สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ และนี่ก็เป็นภาคเรียนที่สองแล้ว สำหรับเมื่อวานนะคะ คุณครูก็ได้สอน กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยรู้รอบปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำสองใบค่ะ ใบงานนี้นะคะ จะอยู่ในหน่วยรู้รอบปลอดภัยค่ะ เป็นใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยรู้รอบปลอดภัยพร้อมๆกันเลยค่ะ บาย และนี่ก็เป็นใบงานกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในหน่วยรู้รอบปลอดภัยนั่นเองค่ะ ใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าให้สวยงามค่ะ และสนทนาถึงความอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้า ดูจากรูปภาพเลยนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าจะมีกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างของกระดาษใช่ไหมคะ อ่า ตรงนั้นนะคะ บรรทัดแรก บรรทัดบนสุดของกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เขาบอกว่าให้บันทึกของเด็กๆ ก็คือว่าบันทึกคำพูดของเด็กๆนั่นเองค่ะ ให้ผู้ปกครองเขียนให้นะคะ หนูเล่าให้ผู้ปกครองฟังแล้วก็ให้ผู้ปกครองเขียนนะคะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่เขียนหนังสือเป็นแล้วนะคะ อาจจะให้ผู้ปกครองเขียนใส่กระดาษและหนูก็เขียนตามก็ได้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นใบงานที่สอง ในหน่วยรู้รอบปลอดภัยเช่นเดิมค่ะ ในใบงานใบนี้ให้เด็กๆระบายสีอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้าให้สวยงาม และเมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆสนทนาพูดคุยถึงความอันตรายที่เกิดจากไฟฟ้า สังเกตจากรูปนี้เลยค่ะ แล้วก็เล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้เกิดอะไรขึ้น อ่ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ บันทึกคำพูดของเด็กๆลงไป ในช่องบันทึกของเด็กๆเลยค่ะ กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล และก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เขียนใต้ใบงานเลยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้เขียนชื่อนะคะ เย้เย้เย้จบแล้วนะคะสำหรับใบงานศิลปะสร้างสรรค์ ในหน่วย รู้รอบปลอดภัยนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำใบงานหน่วยรู้รอบปลอดภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานในชุดกิจกรรม ทบทวนฝึกเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ ในวันนี้น้องอนุบาลสองจะทำในตัว ขอขวดขอและคอควายคอค่ะ และพี่อนุบาลสามจะทำทั้งหมดสองแผ่นค่ะ รูปภาพของใบงานที่เด็กๆจะต้องทำ เดี๋ยวคุณครูจะลงไว้ให้ในไลน์กลุ่มชั้นเรียนนะคะ และคุณครูก็จะส่งลิงก์วิดีโอ สอนเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกแบบถูกวิธี ส่งให้ในไลน์กลุ่มชั้นเรียนนะคะ เด็กๆสามารถเปิดดูเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ไม่ยากเลยสู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย